โลกกำลังยืนอยู่บนขอบของหนึ่งในโครงการวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่และบ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ โครงการสร้างสะพานและอุโมงค์ใต้น้ำเชื่อมระหว่างอลาสก้ากับไซบีเรีย เพื่อเชื่อมโยงทวีปอเมริกาเหนือกับเอเชียผ่านน่านน้ำอาร์กติกหนาวเหน็บ แนวคิดนี้ถูกพูดถึงมานานหลายสิบปีถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไกลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และในช่วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์ในเขตอาร์กติกเริ่มร้อนแรงขึ้น โครงการนี้อาจไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐาน แต่คือหมากทางการเมืองพลังงานและอำนาจที่จะเปลี่ยนโฉมสมดุลของโลกทั้งใบ จุดที่แคบที่สุดระหว่างอลาสก้าและไซบีเรียคือบริเวณช่องแคบแบริง ซึ่งมีระยะห่างเพียงประมาณ 85 กิโลเมตร หรือราว 53 ไมล์ โดยมีเกาะเล็กๆ 2 เกาะชื่อว่า บิ๊กไดโอมิดและลิตเติ้ลไดโอมิดอยู่ตรงกลางทั้งสองเกาะนี้ห่างกันเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้น แต่กลับอยู่คนละประเทศเกาะหนึ่งเป็นของรัสเซียอีกเกาะหนึ่งเป็นของสหรัฐ ในวันที่อากาศแจ่มใสคุณสามารถยืนอยู่บนฝั่งหนึ่งแล้ว มองเห็นอีกฝั่งได้ด้วยตาเปล่ามันไม่ใช่แค่ระยะทางทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นเส้นแบ่งทางอุดมการณ์ระหว่างโลกตะวันออกกับตะวันตก และตอนนี้วิศวกรจากทั่วโลกต้องการเปลี่ยนเส้นแบ่งนั้นให้กลายเป็นสะพานเชื่อมที่จะเชื่อมระบบขนส่งจากลอนดอนไปจนถึงนิวยอร์กได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องบิน ลองจินตนาการถึงการเดินทางจากสหรัฐ ไปยังเอเชียโดยรถไฟหรือรถยนต์ผ่านสะพานขนาดยักษ์ย้าย และอุโมงค์ใต้น้ำลึกที่ทอดผ่านใต้มหาสมุทรอาร์กติกโครงการนี้มีชื่อเล่นว่า TRANSEURASIAN Belt Development หรือโครงการสายเชื่อมข้ามยูเรเชีย ซึ่งจะรวมทั้งสะพานอุโมงค์และท่อพลังงาน รวมระยะทางกว่า 100 กิโลเมตร อุโมงค์ใต้น้ำนี้จะยาวและลึกที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยสร้างมาต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงในการขุดผ่านหินน้ำแข็ง และพื้นทะเลในอุณหภูมิที่ติดลบหลายองศา วิศวกรคาดว่าต้องใช้เครื่องจักรขุดเจาะที่สามารถทำงานในแรงดันสูง และสภาวะสุดขั้วที่ไม่เคยมีใครลองมาก่อน คำถามคือทำไมต้องสร้างสิ่งนี้ คำตอบคือเพราะอาร์กติกกำลังกลายเป็นเวทีแห่งใหม่ของการแข่งขันระดับโลกเมื่อโลกร้อนขึ้นน้ำแข็งละลาย และเส้นทางเดินเรือใหม่ เปิดขึ้นประเทศต่างๆ เช่นรัสเซียจีนสหรัฐ และแคนาดาต่างเร่งเข้ามายึดครองพื้นที่และทรัพยากร ในภูมิภาคนี้เพราะใต้ผืนน้ำแข็งนั้น เต็มไปด้วยน้ำมันก๊าซธรรมชาติ และแร่หายากการควบคุมเส้นทางขนส่งในเขตนี้หมายถึงการควบคุมการค้าระหว่างทวีป และหากอุโมงค์อลาสก้าไซบีเรียเกิดขึ้นจริงมันจะกลายเป็น เส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษใหม่ ที่เชื่อมเอเชียกับอเมริกาเหนือ โดยตรงลดเวลาในการขนส่ง และเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่แน่นอนว่าความฝันยิ่งใหญ่ เช่นนี้มาพร้อมกับแรงต้าน และความขัดแย้งมากมายงบประมาณในการสร้างถูกประเมินไว้มากกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนั่นยังไม่รวมค่าบำรุงรักษา และค่าใช้จ่ายทางการเมืองระยะยาวความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันและมอสโกในปัจจุบันก็ไม่ได้ราบรื่น แต่ในทางกลับกันกลุ่มทุนเอกชน และบริษัทวิศวกรรมระดับโลกกลับเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีอัตโนมัติ หุ่นยนต์และระบบ AI ทำให้สิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้กำลังกลายเป็นจริง บริษัทจากจีนรัสเซียและญี่ปุ่น ต่างเริ่มทดลองเทคโนโลยีอุโมงค์ใต้น้ำขั้นสูงขณะที่ฝั่งสหรัฐ เองก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางใต้น้ำรุ่นใหม่ ความฝันที่เคยเป็นเพียงนิยายวิทยาศาสตร์กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามอาร์กติกไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ก่อสร้าง แต่กำลังกลายเป็น สนามรบทางยุทธศาสตร์ แห่งใหม่ของโลก เมื่อธารน้ำแข็งละลายประเทศต่างๆ เริ่มขยับขยายฐานทัพการลาดตระเวนและการสำรวจทรัพยากรอย่างเข้มข้น รัสเซียเพิ่มจำนวนเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ในเขตอาร์กติกสหรัฐ ก็เปิดฐานทัพเก่าใน阿拉สกาขึ้นมาอีกครั้งขณะที่นาโต้ก็ขยับเข้ามาในเขตขั้วโลกเหนือการเคลื่อนไหวเหล่านี้สะท้อนว่าการแข่งขันเพื่อครอบครองอาร์กติกกำลังเริ่มต้นขึ้นและอุโมงค์ Alaska–Siberia อาจกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหม่ที่ใครก็อยากควบคุม ในอีกมุมหนึ่งโครงการนี้อาจเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือ และสัญลักษณ์แห่งการแข่งขัน ในเวลาเดียวกันรัสเซียมองว่ามันคือโอกาสขยายอิทธิพลสู่แปซิฟิก และสร้างรายได้จากการค้าขณะที่สหรัฐ มองว่ามันคือช่องทางเสริมอำนาจทางเศรษฐกิจและการขนส่ง โดยไม่ต้องพึ่งทะเลจีนใต้ ส่วนจีนเองก็เริ่มให้ความสนใจเพราะหากได้เข้ามาร่วมลงทุน โครงการนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative ที่ขยายเส้นทางการค้าของจีนขึ้นไปถึงขั้วโลกเหนือ แต่สิ่งที่นักสิ่งแวดล้อมกังวลคือผลกระทบทางธรรมชาติ การก่อสร้างขนาดมหึมาเช่นนี้อาจทำลายระบบนิเวศของอาร์กติก ทั้งสัตว์ทะเลอย่างวาฬแมวน้ำ และหมีขั้วโลกที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศอันเปราะบางนักอนุรักษ์เตือนว่ามนุษย์ควร รักษาขั้วโลกไม่ใช่ รุกเข้าไปใช้ประโยชน์ จากมันทว่าฝั่งผู้สนับสนุนกลับโต้ว่า หากสร้างอย่างยั่งยืนอุโมงค์นี้อาจช่วยลดการปล่อยคาร์บอนจากเรือบรรทุกสินค้าเพราะการขนส่งทางบกที่สั้นและรวดเร็วกว่า ในด้านเทคนิคการออกแบบโครงการนี้ล้ำสมัยเกินจินตนาการอุโมงค์จะมีระบบตรวจจับแรงดันอุณหภูมิ และแผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อกับดาวเทียมตลอดเวลามีหุ่นยนต์ใต้น้ำคอยตรวจสอบโครงสร้าง และโดรน AI ที่บินตรวจสอบสภาพพื้นผิว โดยอัตโนมัติ บนสะพานอาจติดตั้งกังหันลม และแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานสำหรับระบบไฟฟ้าถือเป็นโครงการที่ผลักขีดจำกัดของเทคโนโลยีมนุษย์อย่างแท้จริง ด้านเศรษฐกิจหากสำเร็จโครงการนี้จะสร้างรายได้มหาศาล ทั้งจากการขนส่งสินค้าการท่องเที่ยว และพลังงานมันอาจเปลี่ยน阿拉สกาให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าระดับโลกเมืองเล็กๆ ในไซบีเรียอย่างอานาดีอาจกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตหนาวได้จริงแต่หากล้มเหลวมันอาจกลายเป็นโครงการหายนะที่สูญเงินไปโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย ด้านความมั่นคงก็เป็นประเด็นใหญ่นักวิเคราะห์บางคนกังวลว่าอุโมงค์ที่เชื่อมสองมหาอำนาจ อาจกลายเป็นช่องทางทางทหาร หรือถูกใช้เพื่อสอดแนมได้แต่ก็มีอีกฝ่ายเชื่อว่า เศรษฐกิจเชื่อมโยง ระหว่างสองประเทศอาจช่วยลดความตึงเครียด เพราะเมื่อผลประโยชน์ทางการค้าผูกพันกันสงครามก็จะเกิดได้ยากขึ้น ที่จริงแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 19 วิศวกร เคยเสนอแนวคิดนี้แล้ว แต่ด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยี และการเมืองในยุคนั้นมันจึงถูกเก็บเข้าลิ้นชักเรื่อยมาแม้แต่สหภาพโซเวียตในยุค 1950 ก็เคยศึกษาแผนเบื้องต้น แต่หยุดไปเพราะต้นทุนสูงเกินไปจนถึงยุคนี้ที่เทคโนโลยีการขุดเจาะการก่อสร้าง และพลังงานสะอาดพัฒนาอย่างก้าวกระโดดความฝันที่เคยเป็นไปไม่ได้จึงกลับมามีโอกาสเกิดขึ้นอีกครั้ง มีรายงานว่าปัจจุบันได้มีการสำรวจพื้นทะเลบริเวณช่องแคบแบริ่งด้วยระบบโซน่าความละเอียดสูง และดาวเทียมตรวจจับข้อมูลเชิงลึก ซึ่งอาจเป็นขั้นตอนแรกของการศึกษาโครงการจริงแม้จะยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลใดๆ แต่การเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็สร้างความสนใจในระดับนานาชาติ และอาจเป็นสัญญาณว่า ความเป็นไปได้กำลังเข้าใกล้มากกว่าที่เคย ในขณะเดียวกันการเมืองโลกก็กำลังร้อนแรงขึ้น เส้นทางเดินเรือสายเหนือของรัสเซีย Northern Sea Route เริ่มกลายเป็นเส้นทางพาณิชย์ใหม่ที่ย่นเวลาเดินเรือจากเอเชียไปยุโรปได้ครึ่งหนึ่งสหรัฐ เกรงว่าการที่รัสเซียควบคุมเส้นทางนี้จะทำให้มอสโกมีอำนาจทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ขณะที่อุโมงค์ Alaska–Siberia อาจเป็นทางเลือกคู่แข่งที่ช่วยให้สหรัฐมีบทบาทถ่วงดุลในภูมิภาคอาร์กติก ท้ายที่สุดโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการสร้างทางเชื่อมระหว่างสองทวีปเท่านั้นแต่มันคือ สัญลักษณ์ของวิวัฒนาการมนุษย์ ที่ต้องการเอาชนะธรรมชาติ เพื่อเชื่อมโยงโลกทั้งใบเข้าด้วยกันเหมือนที่ครั้งหนึ่งมนุษย์เคยสร้างคลองปานามา หรือสถานีอวกาศนานาชาติสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ในอดีตกำลังกลายเป็นจริงในยุคของเราคำถามที่ยังค้างอยู่คือใครจะเป็นคนลงทุน ใครจะควบคุม และใครจะได้ประโยชน์สูงสุด บางคนเชื่อว่ามันจะยิ่งเพิ่มอำนาจให้กับชาติมหาอำนาจแต่บางคนกลับมองว่ามันคือโอกาสในการสร้าง ความร่วมมือระหว่างมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือโลกกำลังก้าวเข้าสู่ ยุคอาร์กติก อย่างเต็มตัวและอุโมงค์ Alaska–Siberia จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทั้งโลกจับตาเพราะใต้ผืนน้ำแข็งอันหนาวเหน็บนั้นมนุษย์กำลังเตรียมสร้าง สะพานเชื่อมโลกที่อาจเปลี่ยนอนาคตของมนุษยชาติไปตลอดกาล